แค่วิ่งไปแป๊บเดียวเองว่า ก็สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาทำคลิปกินมาม่าเกาหลีนะคะทุกคน อ่ะมันทำหกอ่ะ โมมัวแต่เดินไปหน้าบ้านแป๊บเดียวเองอะ ไม่ได้ค่ะทุกคน กินแค่นี้ก็ได้ เดี๋ยว โมสาตั้งใจจะทำอ่ะ กินกันค่ะ แค่ก็แค่นี้ ก็อร่อยเหมือนกันแหละ ปากแดงมากทุกคน หกหมดเลย แล้วก็ไข่ดาวนะ ไม่เป็นไร อืม อร่อยมากทุกคน โมกินไปแล้วหนึ่งห่อ อันนี้ ก็อยากร้องไห้เลยทุกคน เผลอไม่ได้เลย แค่แป๊บเดียวเองอะเมื่อกี้ แค่เสี้ยววิอะ แล้ว หมาเป็นหมาที่ โอ้ย ตก สงสารโมก็เลี้ยง เพราะว่าโมรักหมาอยู่แล้ว แต่เหมือนแกะ โมตั้งใจจะถ่ายคลิปแบบ แป๊บเดียวอะทุกคนมันกินไป มันทำหกอะ รีบกินดีกว่า กดไลค์ กด subscribe ให้โมด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขออภัยในคลิปนี้ที่จบเร็วนะคะ เพราะหมาแท้ๆเลย ก็ไม่เป็นไร ไว้คลิปใหม่ เดี๋ยวโมจะตั้งใจทำใหม่นะคะ บ๊ายบาย